ถ้าเราอยากขับรถแข่งในสนามเนี่ยเราต้องรู้อะไรเราจะเข้าวงการยังไงต้องเตรียมงบประมาณยังไงฝีมือเรามีแล้วหรือยังนะตอนนี้พอแล้วหรือยังกับการเข้าไปขับรถแข่งนี่คือคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวผมตลอดเลยตั้งแต่เริ่มชอบรถนะครับเผอิญว่าณตอนนี้ผมได้มีโอกาสลองเข้าไปสัมผัสประสบการณ์กับการขับรถแข่งในประเทศไทยนะครับหรือว่าในบ้านเราเนี่ยแหละ
ขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวาก ดคันเร่งเลยอย่ากระตุกกดคันเร่งเลย กด
เสียงผ่านทะลุหลังหูไปเลยนะ พอดี กินข้าวคอแห้งปุ๊บผมว่าก่อน มันอันตรายตรงกลัวเป็นฮีทสโตรกนะ
ไปไปไปชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ ขับไปให้ชิดคันหน้า
แล้วรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
โอ้ยนี่ฮะจังหวะนี่ฮะ
ไอ้ผมว่าพี่ไหว
ไม่มีใครบอกเลยชีวิตนักแข่งขับรถแข่งมันได้เงินไหม
เตรียมตัวดูเพื่อนผมปล่อยโรลลิ่ง
บูกับการชกมวยในโค้ง
ตอนนี้มันคือโอเคแล้วถูกไหม
ใช้ฝีมือขนาดไหนเริ่มยังไง
ห้ามหมุนห้ามชนห้ามแลก
พอผมได้เข้าไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่ตอบคำถามเพื่อนๆในช่องได้เป็นอย่างดีนะ
ไล่ต่อครับตรงนี้จะขึ้นเนินนิดๆครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบรถอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงกับวงการนี้
จอดตุ้มถอยเบาะจะได้ลงง่ายๆ
เหตุผลที่เพื่อนๆกดเข้ามาดูในคลิปเนี่ยคือเหตุผลเดียวกันนะครับก็คือ
มันหมดเวลาแล้วนะ เราต้องเข้าแล้ว
เราชอบรถนั่นเองและเรามีความฝันเดียวกัน
เหนื่อยมากเลย
ซึ่งผมจะทำหน้าที่พาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่การเตรียมตัว เตรียมพร้อมบวกกับการฝึกฝน
เหนื่อยทั้งกายและใจครับ
เข้าไปขับรถในสนาม
ไปไม่ได้ฮะ
ในรายการระดับประเทศนั่นเองนะครับไปหาคำตอบพร้อมๆกับผมตั๋ง CSL AutoTime ได้เลยครับ และเราถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆเส้นยาแดงผ่าแปดยังไงก่อนแข่งก่อนซ้อมวันนี้เรามาทำอะไร จริงๆทริปนี้เรามาทำอะไรต้องบอกเพื่อนๆว่าเรา
เรามา
มาซ้อมรถก่อนที่จะแข่งในรายการรยสทนะครับหรือว่า RAAT และนี่คือชุดที่เพิ่งได้วันนี้เลยนะครับสั่งมาจริงๆสั่งมาจากอิตาลีนะครับแล้วก็ นั่งรอแบบใจหายใจคว่ำนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะมาทันไหมคือทำไมเพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วชุดมันคืออะไรสำหรับเพื่อนๆดูมันไม่เก็ตเลยจริงๆชุดมันสำคัญมากนะครับคือเขา strict ในรายการแข่งขันเลยไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จำเป็นจะต้องมีชุดที่ได้รับรองมาตรฐานจาก FIA นั่นเองนะครับ งั้นแกะให้เพื่อนๆดูหน่อยเราจะพูดถึงชุดด้วยคือผมพูดไปพร้อมกับตอนแกะเลยแล้วกันอ่ะอันนี้ชุดน้องผมนะแม่ผม มาแล้วครบหมดแล้วนะครับก็เพื่อนๆอาจจะถามว่า อยากเข้าวงการมอเตอร์สปอร์ตอยากแข่งรถอะไรเงี้ยมันต้องมีอะไรบ้างอันนี้คือทั้งหมดเลยที่ให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นอยู่บ้างแล้วแหละในรายการแข่งขันรถนะครับ เป็นแบรนด์อิตาลีสปาโคจริงๆมีหลายแบรนด์หลากหลายรูปแบบมากเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบรนด์นี้ราคาดีสุดแล้วก็ มีให้สั่งง่ายที่สุดครบชุดที่สุดก็เลยสั่งแบรนด์นี้มาเลย อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ เราพามา preview ก่อนไป preview ที่สนามเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้า preview ที่สนามผมว่าเราไม่มีเวลาพูดให้เพื่อนๆฟังแน่นอน อย่างแรกอันนี้คืออะไร
มันคือ Hans ครับ
ฮันโซโล
Hans
สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าตอนไปใส่แล้วมันจะช่วยดึงหัวไง แต่ว่ามันเอาไว้ใช้งี้ นะครับ เวลาขับรถก็วางไว้บนไหล่ แล้วก็ล็อกหมวก แล้วตอนเราชน หรือว่าอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึง ไม่ให้หัวเราโยกเยกนั่นเองนะครับ อย่างแรก อย่างที่สองก็คือที่ต้องมีทุกอย่างที่อยู่ในนี้ กันไฟหมด จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์กันไฟนะครับ อย่างเช่นหมวกหมวกนี่น่าจะเป็นพระเอกสุดเลย เพื่อนๆอาจจะอยากเห็นนะครับ ตอนแรกแอบนั่งคุยกันสองคนกับน้องว่าเปิดออกมาจะเป็นมะละกอกล้วยต้ม <laughs> ส่งมาไม่ได้ของตามที่สั่ง หมวก ของน้องผมเป็นสีขาวของผมเป็นคาร์บอนไหนลองใส่โชว์ดิ แล้วก็ที่เหลือก็ มี underwear นะครับ underwear แนะนำจริงๆของพวกนี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูมันมีเช่าได้หมดนะถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากแบบลงทุนซื้อเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงพอสมควร เลยแหละคือจะเล่นวงการมอเตอร์สปอร์ตผมว่า ต้องกัดฟันนิดนึงนะครับเพราะว่าแพงแต่ว่าสิ่งที่แนะนำให้ซื้อก็คือ underwear นะครับมีแมสมีเสื้อแล้วก็มีกางเกงซึ่งเพื่อนๆคงไม่อยากเช่ากางเกงเสื้อที่มันเปียกเหงื่อต่อจากใคร แล้วก็มีถุงมือ ก็จำเป็นนะครับแล้วก็ถุงเท้า อีกเดี๋ยวนี้ถุงเท้าก็ต้องเป็นถุงเท้ากันไฟนะครับ แล้วก็รองเท้า หลักๆก็เป็นนี้มาเป็นในธีมขาวแดง นะครับของน้องผม เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงแนะนำแบบอุปกรณ์ทีละชิ้นเรียงชิ้นอีกทีนึงแล้วลองจุดไฟเพื่อนๆดูด้วยอยากดูไหมครับ <laughs> ว่ามันกันไฟได้จริงไหม ราคาที่เพื่อนๆเห็นอยู่มาทั้งหมดเนี่ยผมให้เพื่อนๆทายหน่อยว่ามันเท่าไหร่ มันมีแบบเกือบ6หลักอะ เกือบ6หลักเลยนะครับสำหรับชุดที่เพื่อนๆจะซื้อเพื่อแข่งรถทีหนึ่งก็ แนะนำว่า ไงดีถ้าแบบอยากจะลองดูก่อนหรือว่าไม่แน่ใจก็อาจจะลองเช่าดูนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าซื้อแล้วคุ้มน่าจะใช้ยาวก็ซื้อดีกว่า ไหนมองกล้องนี่ หมวกมันก็ <laughs> ไงไปเดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปเลยดีกว่า
ครับเพื่อนๆสำหรับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาซ้อมที่สนามบุรีรัมย์ ก็ตื่นเช้ามาไม่ได้ทันทำอะไรนะกินข้าวกินปลาแล้วก็มาหนามเลยนะ อย่างแรกเลยคือตอนแรกคิดว่ามันจะร้อนกว่านี้นี่ อยู่ประเทศไทยคิดว่ามันร้อนกว่านี้ผมทนได้อีกครับ แต่เหงื่อซกเต็มตัวเลย ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ นี่นะครับก็ในพีทเขาก็ดูกันเลยผมเพิ่งรู้เขาน่าจะติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยเห็นทุกท่ากระบวนท่าสับเกียร์เลี้ยวโค้งอะไรขับผิดแบบไหนก็คือ ในพิทเขาจะเห็นหมดเลย เหมือนโดนแอบมองอยู่เลย
บิวเช็คหน่อยเช็ค แล้วพูดได้ยินมั้ย ฮัลโหล ได้ยินมั้ย <laughs> เอาเป็นว่า ทำไงดีวะ เวลามันอยู่ตรงนั้น 10:06 ใช่ป่ะ 10:18 เข้าอย่าเลยนะ18 17เข้าเลย
น่าจะใกล้ไปที่ ลง โอเค
ได้นะ
ครับ วันซ้อมซ้อมอะไรจริงๆผมต้องบอกว่ามันก็เหมือนกับการออกกำลังกายทั่วไปนะครับเพื่อนๆก็ต้องลงไปวอร์มหน่อยแม้ว่าเราจะขับซิมมาแล้วนะครับรู้จากสนามเหมือนตอนผมลงไปอะภาพในหัวผมอะเหมือนผมดู Gran Turismo เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันต้องเข้าเกียร์แบบนี้อย่างทุกอย่างภาพมันเหมือนแบบประกอบร่างรถแบบ3มิติใน Gran Turismo เลยตอนไปขับสนามช้างอันนี้แบบผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่าผมจำทุกจุดของสนามช้างได้เพราะว่าซ้อมกับซิมเป็นหลายร้อยรอบแล้วนะครับแล้วลงไปวอร์มก็ง่ายๆนะครับก็ค่อยๆขับรอบแรกๆก็ไม่ต้องชิลไม่ใช่ ต้องชิลหน่อยไม่ต้องไปใส่เยอะเพราะว่าไม่รู้ limit พอตอนไปขับยางเป็นยังไงยางเก่ายางใหม่อะไรอีกนะครับแล้วก็เรื่องหลักๆก็คือการวอร์มพร้อมกับ set up รถไปพร้อมๆกันหมายความว่าลงไปจับอาการแม้ว่าในซิมอ่ะรถมันเป็นแบบนี้มันจะใกล้เคียงกับคันจริงแต่มันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวแล้วก็ลงไปจับอาการแล้วก็วอวิทยุกลับไปบอกทางนู้นหรือว่าซ้อมเสร็จ test เสร็จก็ขึ้นมาพูดก็ได้นะครับปัญหาที่ผมเจอคือเรื่องเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายที่ใส่มาเนี่ยมันจัดเกินไปนะครับพอผมขึ้นเกียร์5ตอนซ้อมอ่ะซ้อมแค่เกียร์4เลยมันเป็น setup ใน Assetto Corsa หรือใน Sim Racing เนี่ยมันอีก setup หนึ่งแต่มันไม่ได้ต่างกันเยอะผมต้องบอกงี้แต่ว่าพอลงไปขับอ่ะมันเฟืองท้าย มันจัดมากจัดจนขับขึ้นเกียร์5แล้วหน้าทางยาวก่อน T3 อะครับเลย Grand Straight ปุ๊บมันจะมีเลี้ยวขวาถ้าเพื่อนๆเคยขับสนามช้างจะนึกออกนะครับเลี้ยวขวาปุ๊บอันนั้นตรงยาวขึ้นเกียร์4เฉยๆในซิมมันก็ไปถึงปลายโค้ง T3 แล้วแต่ว่าอันนี้คือขึ้นเกียร์5แล้วมันก็ยังไม่ถึงมันก็ตัดรอบมันตัดปั๊บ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 โค้ชบอกไว้ตอนแรกอยู่แล้วแหละก็คือเราก็ต้องค่อยๆกอไปแล้วก็เอารถกลับมาเซตใหม่นะครับก็รื้อเกียร์กันกระจุยกระจายเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับผมก็แอบตื่นเต้นแล้วก็ impressive มากหรือแบบประทับใจกับการทำอะไรหน้างานแบบลวกๆอ่ะรื้อเครื่องรื้อเกียร์ออกมา
แล้วก็ตอน T3 เหมือนกันเรื่องใช้พวงมาลัย คือถ้าสมมุติว่าเราแบบค่อยๆเข้าเกียร์ก็จะต้องอยู่เกียร์3
T3
ใช่ T3 เกียร์3เบรก70แล้วก็ที่เหลือยังพอโอเคยังพอดูเป็นรูปเป็นร่างส่วนมันจะมี T12 ที่ ใช้เกียร์3ปกติ T12 จะต้องใช้เกียร์2
ในเกียร์2แต่เห็นพี่ภูมิบอกว่าเขาเปลี่ยนเฟืองมาให้ทดขึ้นไปใหม่หมดเลย
ใช่ อ่า ใช่ใช่คือผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยรอบมันจัดมากขนาดไหนลองดูว่า
เดี๋ยวเป็นเฟืองท้ายเดี๋ยวเป็นเฟืองท้าย วิ่งมาก่อนดีละ แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมีเรื่องเกียร์
แล้วก็ เกียร์3
ซึ่งต้องลงสอง
ก็ใช้ไปก่อนใช่
หมายถึงว่า
เหลือข้อที่สี่ฮะ5 4 3 2
ลองดูว่าถ้าสมมติว่าลองลงเกียร์สองอ่ะแล้วมันลั่นไหม ถ้าสมมติว่ารอบมันตึงก็ลองใช้เกียร์สามไปก่อน
ก็สำหรับความรู้สึกแรกนะครับ ไม่ร้อนขนาดนั้นเอาจริงๆ แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวมันเหมือนกับที่ซ้อมซิมเลยว่าง่ายๆนะครับ แต่ว่าติดแค่เรื่องรถในซิมมันจูนมาไม่เหมือนรถในสนามผมก็จะงงๆนิดนึงนะครับว่า พอเปลี่ยนเฟืองท้ายอัตราทดมันเปลี่ยนแล้วโค้งไหนเกียร์ไหนมันซุดที่สุดนะครับ ก็เวลาออกมาจากซ้อมซิมจะประมาณ 2 นาที 12 14 11 แล้วก็ลงมา 10 ยืน 10 ในซิม อันนี้มาวิ่งปุ๊บก็2นาที 21 2นาที 20 อาจจะต้องลดลงมาอีก ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันขนาดที่กระทั่งว่าวิ่งในซิม แล้วก็มาวิ่งในสนามเวลามันเหมือนกันเป๊ะไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้หรือเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนเป็นนักแข่งนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าในซิมมันเหมือนกับรถ ในสนามขนาดนั้นเลยไหมผมว่าน่าจะเหมือนนะ แต่ว่าในสนามมันก็จะมีรถสวนอะไรเงี้ย ตอนผมซ้อมในซิมมันจะไม่มีรถ แล้วก็จะมีซ้อมตอนมีรถด้วยซ้อมมีรถก็เวลาก็ดีกว่านี้เหมือนกัน
เป็นไงบ้างแต้ม
เหนื่อยมากครับ ขับมาสองรอบรอบละ10 นาทีแบบว่าร้อนมาก จะเป็นลมได้นะครับถ้าไม่ train ร่างกายมาก่อน
เวลาดีขึ้นไหม นี่เท่าไหร่
19
9อ่ะโอเคพักก่อนเดี๋ยวค่อยดูครับ
เป็นไง ร้อน setup นี้มันเหมือนใกล้กับซิมมากเลยเนี่ย ใช่ปะมันขึ้น5น้อยกว่าในซิมป่ะในซิมดี
มันขึ้นช้ากว่า
อัตราทดนี่ เพื่อนๆผมสงสัยว่าผมจะแขวนหูฟังไว้ทำไมนะครับ เนี่ย เอาไปฟังเพลงตอนซ้อมหรือเปล่า จริงๆก็เป็นหนึ่งในข้อที่ผมสงสัยนะครับว่า ในประเทศไทยเขาคุยกันยังไงกับคนใน pit เราก็ใช้วิธีง่ายๆครับ เอาหูฟังเนี่ยใส่เข้าไปในหูใส่เข้าไปในแมสใส่หมวก แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์ตั้ง auto answer call ใส่ไว้ในนี้ แล้วก็พอใน pit เขาโทรมา เขาก็พูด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 เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็วางแค่นั้นเองง่ายนิดเดียว นี่แบบง่ายมากเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะมีเครื่อง receptor อะไรแบบยิ่งใหญ่เหมือนดูในต่างประเทศที่เขาแบบใส่ earphone ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วก็แบบคุยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไปรอบสองครับ เดี๋ยวจะดูว่าผมจะทำเวลาได้ดีขึ้นไหม ผมได้คำตอบมาแล้วว่าจริงๆในซิมกับตอนซ้อมในสนามเวลาต่างกันอยู่แล้ว เพราะว่า setup รถมันไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งคันนี้ setup นี้น่าจะวิ่งได้สัก14 15 16 ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกวิ่งไป21ก็งงๆนิดนึงกับตอนซ้อมซิมว่ามันอัตราทดไม่เหมือนกัน เกียร์ก็ใช้ไม่เหมือนกัน
แก้ของคนที่บอกนะจำได้ใช่ไหมของเราโอเค เปิดเสียงให้สุดเลย
ดูเรื่องลายขาออกใช้พื้นที่ให้เต็มแบบเขา
ไม่งั้นมันดูดน้ำไม่ได้ เปิดจะได้เห็นปาก
แต่พี่ว่าใส่ชุดนี้ดีนะ มันร้อนแต่ว่าเหงื่อมันไม่ออกไปข้างนอก
เป็นไง ก็งงออกจากรถเกียร์ไหนมันไม่เหมือนซ้อมซิม
มันใกล้ขึ้นใช่ไหมแบบรอบมันปื๊ด
มัน ใช่แล้วก็ขึ้นห้าแล้วมันก็ยัง
อย่างนั้นเลย
ไม่เป็นไร วิ่งให้ขึ้นไฟแดงเก็บรายละเอียด วิ่งให้อยู่เท่าไหร่เมื่อกี้20เท่าไหร่
19
10เท่าไหร่
19
19อ่ะเอาสัก18 7
ต่อไปใช้เครื่องไหน
ไม่เป็นไรไม่ต้องโทรละหูยังไม่มี
อ๋อโอเค
ไปวิ่งให้เหมือนบนธงแดง
อ๋อ ร้อนนะครับตอนนี้เหมือนโดนขังอยู่ในคุกถอดไม่ออกสักที
โอเคมา ลงไป
โอเค ผมว่า setup รอบนี้ใกล้เคียงกับซิมที่ผมซ้อมมากที่สุดนะครับ ดีหน่อยที่รอบนี้ผมลงครั้งแรกในสนามแรกก็ลงแบบ Endurance นะครับ ซึ่ง Endurance มันเครียดน้อยกว่าผมว่านะ มันเน้นรถอึด เน้นวิ่งรอบต่อ lap ให้มันแบบ มีความ stable อะครับ มีความมั่นคงกับรอบแต่ละรอบที่วิ่ง ผมว่ามันก็ไม่เครียดผมดี เพราะว่าถ้าลงมาปุ๊บวิ่ง sprint เลยใส่เต็มทุกรอบอะไรเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะไหว แต่ว่าเอาจริงๆ ผมคิดว่าพอกระจกรถอะเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้เพื่อนๆดูหรือเอา insert แปะนะครับ กระจกรถที่มัน มีข้างๆตอนไปซ้อมสนาม Thailand Circuit อะเขาจะ เปิดกระจกเลย แล้วลมมันอาจจะแบบไม่สามารถ circulate ได้แบบตรงระยะตรงที่อะแบบ flow ของลมอะมันแตกกระจายอะไรเงี้ยแต่พอเนี้ยเขาเจาะกระจกปุ๊บแล้วเขาก็มีท่อหันมาอย่างเงี้ยนิดนึงตอนแรกผมดูการแข่งขันผมก็คิดว่าท่อแค่นี้มันจะเย็นเหรอวะมันน่าจะร้อนตายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใช้เป็นท่อเนี้ย ลมมันเข้ามาโดนหน้าพอดีผมก็แบบค่อยยังชั่วหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ชุดผมว่าก็ดีกว่าเหมือนไม่โดนแดดเลียเวลาขับที่ Thailand Circuit โดนแดดเลียแล้วมันร้อนมากพอใส่ชุดมันก็เหงื่อมันเหมือนอบอยู่ข้างใน ไอน้ำอะไรไม่รู้เกี่ยวข้องไหมนะครับก็อยู่ข้างในนี่รอบ2เป็นอย่างนี้เวลาดีขึ้นนะครับลืมบอกจาก21ลงเหลือ19คือ setup มันใกล้ๆกับ ที่ซ้อมมาก็วิ่งดีขึ้นอะไรเงี้ย
ส่วนเรื่องเวลานะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าอย่าไปเครียดกับมันมากนะครับแม้ว่าในคลาสนี้ในรุ่น Super Eco เนี่ยเวลาที่ทำได้คันอื่นนะคันอื่นทำได้ตอนที่ผมแข่งอยู่ประมาณ 12 หรือว่า 2 นาที 12 13 ประมาณนี้ 14 15 ตอนผมซ้อมวันแรกที่สนามช้างอ่ะก็ 20 21 ซึ่งมันเป็นเวลาที่ห่างกับที่1อ่ะเป็น 10 วิเลยแต่เพื่อนๆอย่าไปกดดันจริงๆกดดันตัวเองสักนิดนึงก็โอเคแต่ว่าผมต้องบอกว่ามันคือการทำซ้ำนะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆผมขับวันแรกมันได้ 20 19 ก็จริงแต่ขับไปเรื่อยๆจนถึงวันแข่งอ่ะผมลงมาอยู่ 16 15 17 ยืนพื้น 16 อะไรเงี้ยมันคือการซ้อมไปเรื่อยๆทำซ้ำไม่ใช่ว่าเราไปขับสนามช้างครั้งแรกแล้วเราจะเอาเวลาให้มันดีเหมือนคนที่ซ้อมมา 3-4 ปี 5 ปี 6 ปีเลย ผมว่ามันเครียดไปนะครับอยากจะให้ enjoy แล้วก็ถ้ายิ่งเครียดอะเวลามันจะยิ่งแย่นะครับเราจะยิ่งผิดพลาดในจุดอื่นๆเพราะว่าเรากดดันมากเกินไปเอาแบบพอประมาณดีกว่า
ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมพิทรถอยู่ตรงนี้แล้วก็พิทคนนั่งชอบอยู่ฝั่งนู้นปกติผมเห็นเขาจะอยู่ใกล้กันแต่ก็นั่นแหละครับหลักๆก็คือวันนี้มันเป็นวันที่ ผมไปซ้อมเก็บเวลาแล้วก็บอกอาการรถในสนามว่ามันเป็นไงบ้างมาที่ pit นะครับแล้วก็เอารถเข้ามา set up ใหม่เซตไปเซตมาอยู่ทั้งวันก็คือซ้อมด้วย set up รถด้วย
การซ้อมมันก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็คือขับเอามาเซตขับเอามาเซตไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันแต่ว่าคราวนี้มันก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวมันก็จะมีเพราะว่ามันเป็นการขับ endurance นะครับจะมีคนอื่นไม้อื่นก็สลับกันลงสลับกันเซตนะครับวันที่ผมไปนั่นคือวันศุกร์นะมันเป็นคล้ายๆวัน track day ที่ไม่ใช่ official ของรยสทเปิดให้ซ้อมมาซ้อมวันเสาร์นะครับก็ลงไปเช็คแล้วก็ให้ทีมช่างแก้ก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันเลยก็สนุกดีนะครับผมว่ามันสนุกเลยแต่ใครไม่อินกับขับ circuit มันก็จะไม่อินเลยนะครับมันคือการทำซ้ำทำซ้ำเบรกเร็วเร่งหลักการมันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับทำเรื่องนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนเราชินกับสนามนี้
เขาก็พกเกียร์อีกลูกนึงมาเพื่อนๆอันนี้เป็นความรู้สึกแบบแปลกใจนิดนึงสำหรับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องพกอะไรมาเยอะขนาดไหนไม่รู้เครื่องยนต์มันต้องมีเยอะขนาดไหนนะครับเพราะว่าวิ่ง endurance เครื่องเกียร์ก็แบบเอาเกียร์ลง ถอดออกจากเครื่อง flywheel ออกเอาเกียร์ยัดเข้าไปแล้วก็ใส่ล้อคือเหมือนประกอบรถง่ายๆแค่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังใช้เวลาทั้งวันเลยที่ศูนย์พอมาอยู่ในสนามแข่งนี่คือเขายัดเกียร์เข้าไปทั้งลูกกับเครื่องเนี่ยใช้เวลา 20 นาที
ยกเว้นว่าเพื่อนๆอยู่ในวงการรถไปสนามบ่อยอะไรเงี้ยหรือดูรายการแข่งขันเยอะอะไรเงี้ยแต่น้อยคนที่จะรู้ผมว่าคือมันต้อง spare อะไรเยอะขนาดไหนผมไปถึงเนี่ยผมค่อนตกใจเลยเพราะว่าอย่างมากที่รู้ก็คือเขาก็คงมียางมีล้อเอายางเอาล้อไปเปลี่ยนประมาณนี้มีกันชนเพราะว่าเวลาแข่งรถกฎของการแข่งรถมันต้องเป็นรูปเป็นทรงนะครับมีสกอตเทปแปะเปิดอะไรไปก็ได้ให้มันขับจบไม่ใช่แบบถอดกันชนหน้าหายเห็นหม้อน้ำเลยรังผึ้งนะครับต่อเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าได้แต่ว่าหลังบ้านจริงๆอ่ะเขามียันเกียร์ลูกที่2มีคันชักคันส่งเพลามีโช้คอย่างตอนขับนะครับก็โช้คขาดสปริงสเปิงอะไรคือมี spare หมดทุกอย่างเลยนะครับไม่รู้ว่ามียันแบบพวงมาลัยอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าพวงมาลัยมันต้อง spare ไหม ไม่น่าเกี่ยวกันคือ spare เขาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ลื้อกันไอสิ่งที่ผมตกใจกว่านั้นก็คือเขาลื้อเกียร์กันสดๆเปลี่ยนอัตราทดที่ผมบอกนะครับเพื่อให้มันสุดกับสนามเนี่ยเขาก็ลื้อเกียร์กันสดๆถอดเกียร์ลงมาเลยแล้วก็นั่งจัดเรียงเฟืองใหม่อะไรเงี้ยโอ้โหแบบเป็นภาพที่หาดูค่อนข้างยากแล้วก็เป็นอะไรที่ผมตกใจนิดนึงไม่นิดนะครับเยอะเลยแหละ
มันมีร่องป่ะ มันมีฟันป่ะ
นี่ก็ผมไม่รู้แถบนี้ของใครนะครับ อะไรผ้าเบรกอะไรเงี้ย ผ้าเบรกหรือเปล่าใช่ เป็นไงบ้างครับเอา เห็นยืนนิ่งๆคุยกับกล้องหน่อยได้ไหมครับเนี่ย มึงวิ่งยัง
ยังเดี๋ยวจะวิ่งตอนรอบบ่าย
อันนี้ก็คือรอบแรกที่จะได้วิ่งรอบบ่าย
ใช่ วิ่งรอบบ่ายแล้วก็3 โมงอีกทีหนึ่ง
อันนี้ลืมบอกเพื่อนๆนะครับอันนี้เพื่อนผมเตอร์นะครับอยู่ในทีมเดียวกันเบอร์36ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงไปก็คงไม่นานสักพักแล้วเพราะว่าคงดองไว้เยอะคลิปค้างเยอะนะครับ จะบอกให้เพื่อนๆเชียร์ก็อาจจะบอกได้ไม่เต็มปาก ใช่ ความรู้สึก มารอบที่2ที่3ที่4ที่5แล้วปะจริงๆแล้ว
เออ
ที่
ใช่
ช้าง ไม่ตื่นเต้น
ประมาณอันนี้ได้เป็นรอบที่สี่
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นมากแค่ ตื่นเต้นแค่อาจจะต้องปรับตัวรถนิดหน่อยรอบแรก
เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้ขับคันนี้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ไม่ขับคันนี้
ก่อนหน้านี้ขับ OMR
ใช่ของยาริส
แล้ว แล้วตอนนี้ก็ทะลุขึ้นมาเป็น Super Eco
ใช่
ซึ่งมันคือแรงกว่า
มันก็แรงกว่าอีกขั้นหนึ่ง
ก็ประมาณนั้นให้เพื่อนผมได้แต่งตัวแล้วเรามาคุยกับเขาต่อแล้วกันครับ
เราก็อาจจะได้คุยกันแบบมีเสียงรบกวนเยอะแยะหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเราอยู่ใน pit ตอนที่เขาซ้อม set up รถกันจริงๆเลย ส่วนอย่างสุดท้ายที่มันเป็นความรู้สึกเป็นคำถามที่อยู่ในใจผมแต่ว่า ไม่รู้เพื่อนๆมีคำถามนี้ไหมเราเป็นคนแบบหลังถนน ขับรถซิ่ง test area อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวก็โดน
<laughs> ไม่ผมพูดเล่นเราเป็นคนแบบ track day อะดูดีขึ้นมาหน่อยแล้วเราขับ track day เก่งมีโอกาสแบบมีแมวมองมาพาเราเข้าวงการรถมอเตอร์สปอร์ตขับรถแข่งจริงๆยังจริงๆจังๆ professional เลยไหม ถ้าคำตอบก็คือมีคนจะแบบว่าดูมีทรงแต่ไม่มันไม่ได้ทำให้เราขับรถแข่งได้ดีขนาดนั้นหรือว่าแบบยิ่งเพื่อนๆขับรถหลังถนนแบบซิ่งรถ midnight run อะไรเงี้ย คิดว่าเราขับเก่งแล้วแต่ว่าต้องบอกว่า skill ตรงนั้นอ่ะ มันอย่างแรกเลยถนนสองคือรถมันเยอะ มันไม่มีทางที่เราจะเปิดขับจาก หลุม R อะไรเงี้ยมาให้เพื่อนๆได้ขับรถแข่งในหลุม R ได้มันเป็น skill ที่ เหมือนเอามาปรับใช้แล้วไม่มีใครแบบเป็นแมวมองไปยืนดูที่ race area อะไรเงี้ยผมว่ามันไม่สามารถพัฒนาฝีมือได้แบบเพราะมันไม่มีอะไรจับจริงๆจังๆเพื่อนๆสามารถเข้าโค้งดีหลบรถชาวบ้านได้ดีมันไม่สามารถเอามาใช้ใน สนามแข่งได้เท่ากับเพื่อนๆมาขับ track day ถ้ามาขับ track day บ่อยๆเพื่อนๆจะได้คุยกับคนนู้นคนนี้แล้วแบบก็อาจจะเห็นทรงแล้วอยากเข้าไหมในวงการนี้แต่เข้าในที่เนี้ยมันก็เป็นการเข้าวงการที่เราก็ต้องจ่ายเงินเข้ามาอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นอย่าลืมที่ผมบอกไปว่ามันเป็นกีฬาที่ต้อง
งบค่อนข้างสูง
สูงขนาดไหนถ้าเพื่อนๆถามนะครับมาแข่งทีนึง เสียเงินประมาณ8 ถึง 1 แสนบาท เพื่อนๆลองเวทดู อันนี้น่าจะประมาณต่อคนด้วยนะครับเพื่อนๆลองเวทดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายประมาณนี้มันคุ้มค่ากับเราไหมบางคนเป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบโอเคเราไม่สามารถขับรถแข่งได้ตอนเด็กๆเราอาจจะมีเงินไม่เยอะหรือว่าอะไรเงี้ยเรามาขับเพื่อเติมเต็มความรู้สึกในจิตใจอันนี้ก็เป็นบางคนก็ จริงจังเลยอยากไต่เต้ามีงบประมาณอย่างหนึ่งอยากไต่เต้ากับสิ่งที่เราชอบมันก็เหมือน hobby อย่างหนึ่งมันก็เหมือนงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่
หลายๆคนก็ชอบบางคนก็แบบชอบไปเล่น extreme แบบ surf wakeboard อะไรอย่างงี้ hill climbing อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันในแง่นั้นผมว่านะแต่ว่าบางคนอาจจะมองถึงขั้นว่ามันเป็นอาชีพได้ไหมถ้าเพื่อนๆทำทีมมีนักแข่งเข้ามาโอเคมันจะเริ่ม turn ไปเป็นการแบบ มีอาชีพแล้วอันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ในมุมมองของการที่เราแค่มาขับรถแข่งเฉยๆมันได้อะไรบ้างอันนี้เพื่อนๆต้องลองดูว่า mission ที่เราชอบตอบโจทย์ทางไหนบ้างประมาณนี้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะยาวประมาณนี้สำหรับแนะนำว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรเพิ่มก็จริงๆ inbox มาถามผมได้ใน Instagram หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับสามารถแนะนำได้เบื้องต้นนิดๆหน่อยๆส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นนักแข่ง professional อยู่แล้วเป็นมือโปรอยู่แล้วมีตรงไหนที่ผมพูดไปไม่ถึงหรือผมไม่รู้สามารถแบบแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลดีๆเพื่อพัฒนาและผลักดันวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยเพราะผมก็อยากให้สักวันหนึ่งวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยมันแบบ มันไวรัลแล้วมันก็ mass แล้วคราวนี้มันก็จะมีโอกาสมากมายเข้ามาในวงการแข่งรถบ้านเราได้นั่นเองประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเพื่อนๆอยากรู้อะไรอีกนอกเหนือจาก อยากดูคู่ไหนใน drag อ่ะเพื่อนๆ inbox เข้ามาเยอะแล้วอยากรู้อะไรในวงการ circuit ด้วยก็อย่าลืม inbox เข้ามาคุยกันได้คอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นกันสำหรับวันนี้ผมตั๋งกับน้องแตมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ